Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อีกรอบนึง
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อ้าวป้า
อธิษฐานว่าอะไรลูก
ให้หนูเป็นเด็กดี
เด็กดี ขอให้ลูกแข็งแรงแล้วก็ขอให้ครอบครัวเรามีแต่ความสุขด้วยนะคะ
เอาไว้ตอนรู้เจ๋งเลยไหมครับ
เออ
อ่าป้าอ่ะ
แข็งแรงด้วยนะคะ
เดี๋ยวก่อนหนึ่งสองสามเอายัง อ่า โอเค
กินแค่ได้ไหม
หอมแม่ยัง
หอมแม่ก่อน หาต้นข้าวลุก
มาลุกมา
ลุก
แม่เปลี่ยนออกเลยไหม
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อืมโอเคจุ๊บด้วยจุ๊บด้วยอืมให้แม่จุ๊บด้วยอืมโอเค
มาจุบกันหรือยังอ่ะ